ด่วนๆนะครับเช้านี้ Bitcoin โดนเทขายต่อนะครับหลุด 27,000 เหรียญลงมาแล้วนะครับหลังจากที่ Binance เนี่ยโดนทางฝั่งของ CFTC นะครับฟ้องเกี่ยวกับเรื่องการละเมิดการใช้สัญญาล่วงหน้านะครับแต่ในฝั่งของ MicroStrategy เนี่ยก็มีการเข้าไปซื้อ Bitcoin เพิ่มนะครับกว่า 6,455 Bitcoin เลยมีอะไรกันบ้างในคลิปนี้เรามาดูนะครับ
และสปอนเซอร์ในคลิปนี้นะครับสนับสนุนโดย Miningpro ครับ Miningpro นะครับเป็นบริษัทที่ให้บริการครบวงจรเกี่ยวกับเรื่องการขุด Bitcoin นะครับซึ่งเขาจำหน่ายเครื่องขุด Bitcoin พร้อมให้บริการ 24 ชั่วโมงนะครับเราสามารถบริหารจัดการผ่านคลาวด์แบบ 100% ได้เลย เรียกได้ว่าจบครบเรื่องการขุด Bitcoin ต้อง Miningpro ครับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับสามารถเข้าไปดูรายละเอียดในลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
และตอนนี้นะครับมีเสื้อยืดลองทุนนะครับแจกให้เพื่อนคนละ1ตัวเลยนะครับกติกาง่ายแค่ทำการ register OKX นะครับผ่านลิงก์ของลองทุนด้านล่างแค่นั้นเองนะครับแล้วก็เข้าไปทำตามกติกาใน Discord นะครับก็จะรับเสื้อยืดไปคนละ1ตัวเลยและคนที่ดูคลิปของเราอยู่ตอนนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับให้กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับและถ้าใครที่มีคำถามข้อสงสัยนะครับหรือว่าอยากจะแชร์เรื่องความรู้สามารถพิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยจะได้ผลักดันคลิปนี้นะครับให้กับคนที่สนใจเนื้อหาแบบเดียวกันนะครับเข้ามาดูด้วยแล้วก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรารวมถึงตัวผมด้วยนะครับและตอนนี้เรามีในฝั่งของ Live Chat แล้วก็ในฝั่ง Discord นะที่เมื่อสามารถเข้าไปพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้เกี่ยวกับเรื่องการลงทุนเกี่ยวกับเรื่องการวิเคราะห์กราฟทางด้านคริปโตและการวิเคราะห์ Master Trader ด้วยเพื่อนๆสนใจก็คลิกลิงก์จอยไปพูดคุยกันได้เลยครับและตอนนี้นะครับในฝั่ง Bitcoin นะก็โดนเทขายต่อนะลบลงมานิดหน่อยนะครับหลังจากที่ปิดภาพ Day ไปโดนกดลงมาเป็น bearish engulfing เลยก็เป็นแท่งเทียนที่หุ้มลงมาคือหุ้มตัวแท่งเทียนก่อนหน้าลงมานะครับก็มา test นะEMA 12 เส้นแรกอยู่นะครับเมื่อคืนมีการดึงกลับขึ้นไปได้ก็ลบไปประมาณ 4% นะแถวประมาณ 26,700 นะครับดึงกลับขึ้นมายืนได้คราวนี้ถ้าเกิดเราดูในภาพ4ชั่วโมงกันบ้าง ภาพเล็กๆนะว่าตอนนี้ตัว price action มีการเบรกตัว low ก่อนหน้าลงมานะครับจุดหนึ่งละแถวประมาณ 27,200 ตอนนี้ก็ตึงๆนะ แถวตัวแนวรับ 26,700 ตรงนี้อยู่ก็จะมีกล่องขาวนะครับที่เราได้มีการ ตีวางไว้นะครับว่าถ้าเกิดมันจะเป็นการ confirm นะครับในการปรับตัวลงต้องมีการเบรกทะลุตรงนี้ซึ่งการเบรกทะลุตรงนี้ก็จะมีขา A ให้เราเห็นนะชัดเจนมากขึ้นนะครับเพราะว่าผมคิดว่า1เนี่ยน่าจะจบด้านบนไปละนะฮะแล้วก็กำลังลงเป็นขา A อยู่ในฝั่งของ wave นะครับซึ่งการ drop ลงมาเป็นขา A ตรงนี้ก็จะมีแนวรับนะครับที่เป็นแนวต้านแข็งๆเลยนะครั้งก่อนแถวประมาณ 25,000 เนี่ยแถวเนี้ยผมคิดว่าน่าจะมีแรงทางฝั่งของจิตวิทยาเนาะที่จะดึงกลับขึ้นไปเป็นขา B ได้นะครับแล้วก็ลงมาเป็นขา C แถวประมาณ 23,000 นะครับซึ่งถ้าเกิดเราวัดจากตัว Fibo นะอันนี้ก็จะเป็นจุดแรก นะครับที่ควรจะ drop ลงมาก็คือ 0.618 นะก็เป็นจุดเส้นประสีเขียวๆตรงนี้ ซึ่งอาจจะมีโอกาสแลบลงไปบ้าง แต่ไม่ควรเบรกทะลุนะแถวประมาณ 19,500 19,800 แถวๆนี้นะครับเพราะว่า wave มันอาจจะเปลี่ยนไป คราวนี้เรามาดูกันในฝั่งของภาพ week กันนิดนึงนะภาพ week ว่าตอนนี้ในฝั่ง Bitcoin ที่ปิด week ไปเนี่ยเป็นไงบ้างนะ ตอนนี้ก็มีสัญญาณลังเลเกิดขึ้นนะครับเป็นสัญญาณ doji เนาะ เป็นสัญญาณที่ผมบอกว่าเฮ้ยจะขึ้นหรือจะลงดียังงงๆอยู่สำหรับแรงซื้อแรงขายนะครับคราวนี้โอกาสที่มันจะ drop ลงมาก็มีเยอะมากขึ้นนะครับถ้าเกิดเป็นลักษณะของ big black เกิดขึ้นกดลงมาเลยแต่ไม่หลุดนะตัว20,000 หรือว่าแถวประมาณ 19,500 เมื่อกี้ก็มีโอกาสนะค่อนข้างเยอะนะครับที่จะลงมา test แถว EMA 12 ของภาพ week นะครับแล้วก็วิ่งเป็น wave 3 ต่อ นะฮะซึ่งมันมีเหตุผลนะในการ drop อยู่นะครับเดี๋ยวจะมาคุยกัน คราวนี้มาอัปเดตตลาดอื่นนิดนึงในฝั่งดาวโจนส์เมื่อวานบวกกลับขึ้นมานิดหน่อยประมาณ 200 จุดนะครับ NASDAQ ก็โดนกดลงมานะเทขายลงมานะฮะในฝั่งทองคำนะครับขึ้นมา test นะครับตัวแนวต้านของเขาอีกทีหนึ่งซึ่งรอบนี้มันมีสัญญาณ bearish divergence ให้เห็นก็ราคาก็เลยโดนกดลงมาดึงๆนะน่าจะมีการดึงๆเป็น sideway แต่ก็ไม่ควรหลุดแถวประมาณ193 ลงมานะครับเพราะว่ามันจะเป็นการ confirm ในการลงต่ออีกรอบหนึ่งนะฮะคราวนี้ในฝั่งของดอลลาร์เป็นไงบ้างดูดอลลาร์กันหน่อยดอลลาร์ก็ลงมากองอยู่ที่โซนด้านล่างเนาะที่จริงแล้วเนี่ยควรจะเบรกขึ้นไปได้ละถ้าเกิดมันจะขึ้นต่อนะตอนนี้เบรกหลุดลงมาแล้วก็เบรกหลุดลงมาอีกนะครับซึ่ง confirm ลักษณะของการยังเป็น downtrend อยู่ นะฮะคราวนี้ในฝั่งของข่าวกันเลย เมื่อวานเนี่ยที่ทำให้ตลาดเนี่ย drop ลงมาเพราะว่าความกังวลนะของตัว Binance นะครับที่ถูกฟ้องนะที่มีข่าวว่า CFTC เนี่ยเข้าไปฟ้องนะครับตัว Binance เกี่ยวกับเรื่องการล่วงละเมิดในการซื้อขายสัญญาล่วงหน้าหรือว่ามีการเปิดตลาดนะฟิวเจอร์เนี่ยนะครับโดยไม่รับอนุญาตประมาณนี้นะครับซึ่งทำให้ในฝั่ง BNB เนี่ย drop ลงไปเยอะเลยนะครับเดี๋ยวไปดูกราฟ BNB กันด้วยนะฮะดูกันก่อนแล้วกัน BNB เนี่ย ผมทำการ remark ไว้นะนี่ BNB นะครับโดนกดลงมาเลยเป็นแท่งค่อนข้างใหญ่และใหญ่ใหญ่กว่า Bitcoin นะครับ drop ลงมารู้สึกว่าจะประมาณ 6% 7% ได้นะครับแต่ถ้าเกิดดูจากในฝั่งของ ภาพรวมในการปรับตัวเนี่ยจากที่เราคุยกันว่าเฮ้ย BNB มันมีการวิ่งเป็นโซนนะโซน 330 แถวตรงกลางประมาณ 300 นะครับแล้วก็แถวด้านล่างเนาะที่มันมีการปรับตัวลงไป test นะครับ260 แล้วก็แถวประมาณ200 มันก็จะวิ่งอยู่ในกรอบเนี่ย ให้ดีเนี่ยถ้าเกิดเราเทรด BNB ตอนช่วงเนี้ยเราเปิด grid เนี่ยได้เปรียบมากๆเพราะว่ามีการวิ่งตามโซนเห็นไหม ลงมาก็ซื้อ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 ขึ้นไปก็ขายขายขายลงมาก็ซื้อซื้อซื้อตามโซน นะครับอันนี้เป็น เขาเรียกกลยุทธ์ที่ได้เปรียบในตลาดที่มันเป็น sideway นะครับในฝั่ง BNB ก็โดนเทลงมานะ คราวนี้มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือทางฝั่งของ First Citizen Bank นะครับเขาได้มีการเข้าไปซื้อนะครับ SVB ละ ดีลมันจบละแล้วก็ทำให้ ตัวกราฟนะของตัว First Citizen Bank เนี่ยพุ่งขึ้นมาเลย นี่เพื่อนๆดูปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับในช่วงระยะเวลา 2-3 วันนี้นะครับเมื่อวานรู้สึกว่าจะเปิด gap ขึ้นมาเลย ดูในภาพ 5 day เพื่อนเห็นภาพก่อนนี่เปิดขึ้นมาเลย โดดขึ้นมาเลยจาก แถวประมาณ500เหรียญนะขึ้นมาประมาณ800เหรียญก็บวกขึ้นมาประมาณ 40-50% ได้นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นการตอบรับข่าวนะที่ดีนะฮะคราวนี้ในฝั่งของ Bitcoin ให้เพื่อนดูนิดนึงว่าตอนนี้ MicroStrategy นะครับ ราคา Bitcoin มีการเทขายจริงนะเมื่อวาน 4% แต่ MicroStrategy เนี่ยก็เข้าไปช้อนซื้อเพิ่มนะครับซึ่งเขาซื้อเพิ่มไป 6,455 Bitcoin นี่หรือประมาณ 5,000 กว่าล้านบาทอะโดยประมาณนะครับซื้อเข้าไปละไปดูในฝั่งของ Treasury นิดนึงตอนนี้ MicroStrategy นะครับมีการถือ Bitcoin รวมๆนะฮะ 138,955 ละก็คือเกือบ 140,000 Bitcoin ละตอนนี้ซื้อเพิ่มเข้ามาตอนแรกรู้สึกว่าจะมี132นะถ้าผมจำไม่ผิด นะครับอันนี้ซื้อเพิ่มเข้ามาละนะครับคราวนี้เรามาดูกันในฝั่งของตัว ตลาดเพิ่มเติมกันนิดนึงนะว่าตอนนี้จุดที่เราควรจะต้องโฟกัสนะครับคืออะไรคือถ้าเรามองว่า Bitcoin น่าจะมีการย่อเกิดขึ้นนะครับเป็นเวฟ2เนี่ยเราอาจจะ มีการ short เล็กๆลงมาก็ได้อย่างผมเนี่ยมีการ short แยบตลาดในภาพ4ชั่วโมงลงมาเหมือนกันมันเริ่มมีการเบรกเกิดขึ้นผมก็ทำการ short นี่มันมีการเบรกเกิดขึ้นในขานี้นะผมก็เลยทำการ short ไว้ ที่มีการอัปเดตให้เพื่อนดูใน Live Chat ใน Discord นะครับก็เนี่ย short ไว้นะครับแต่ short เล็กๆนะเพื่อเขาเรียกว่าอะไรมอนิเตอร์ตลาดไปด้วยเพราะว่าในภาพเล็กถ้าเกิดมันมีเริ่มมีการเปลี่ยนเทรนด์เนี่ยเราจะได้เห็นก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้มีการมอนิเตอร์ตลาดเลยเราก็จะไม่ได้ตามมันอะแล้วเราไม่รู้ว่าตลาดมันเคลื่อนไหวไปในทิศทางไหน นะครับก็ลองดูแล้วกันคราวนี้ ในการปรับตัวลงมาเนี่ยของเขาในภาพ4ชั่วโมงใช่ไหมถ้าเกิดมันมีการเบรกหลุดลงมาจุดที่เราควรจะต้อง มอนิเตอร์เลยก็คือ ตัวตลาดเนี่ย Bitcoin เนี่ยถ้าเกิดมันเริ่มมีการเบรกหรือว่ายก low ขึ้นมาเนี่ยเราก็รู้แล้วว่าตลาดเริ่มกลับตัวแล้วก็ทำการปิด position ก็ได้ อย่างเช่นถ้าในภาพ4โมงมันเบรกลงมาแล้วใช่ไหมจุดที่ผมจะทำก็คือเมื่อก่อนเนี่ยวาง stop loss ที่ด้านบนใช่ไหมครับเราก็เลื่อน stop loss ลงมาด้านล่างขยับลงมาเรื่อยๆพอมันเริ่มมีการเบรกมีการยกขาเราก็เลื่อน stop loss ลงมาอีก นะครับจนมันเบรกตัว stop loss ตรงนี้ของเราเนี่ยเราก็ปิด position ไปเราจะรู้แล้วเฮ้ยตลาดเริ่มมีการกลับตัวแล้วเว้ย นะฮะแต่ถ้าเกิดมันยังไม่เบรกก็ปล่อย run ไปเรื่อยๆนะครับคราวนี้สิ่งที่สำคัญเลยเพื่อนควรจะต้องทำการจัดการเงินของตัวเองให้ดีนะครับว่าเฮ้ยแยกพอร์ตไว้ว่าพอร์ตเนี้ยเราจะเล่นในพอร์ตเล็กพอร์ตใหญ่พอร์ตภาพ day พอร์ตภาพ week เริ่มมีการย่อนะดังนั้นเนี่ย week เราเข้ามาในโซนที่น่าเก็บละอะไรเงี้ยเราก็จะมาทยอยซื้อในภาพ week ในเส้นค่าเฉลี่ยด้านล่างเนี่ยผมก็จะแยกไว้ ซึ่งเราก็จะมีไฟล์ Excel นะที่ทำให้กับเพื่อนๆนะครับสามารถเข้าไปดาวน์โหลดกันได้ใน Discord นี่เคยเปิดให้เพื่อนดูหลายทีละเนี่ยก็แค่กด Discord เข้ามาใช่ไหมแล้วก็ทำการ register นะครับตัว OKX ผ่านลิงก์ลองทุนนะฮะแล้วก็มากรอกนะครับตัว UID นะครับในห้องเข้าร่วม OKX ตรงเนี้ย นะครับมากรอกได้เลยก็จะมีคนกรอกเนี่ยนะครับเช็คให้หน่อยแล้วก็กรอก UID นะฮะแล้วก็พอได้รับยศนะก็จะสามารถมาดาวน์โหลดนะครับตัวการคำนวณเงินไม่ว่าจะเป็น overall นะครับไม่ว่าจะเป็นการเทรด future หรือว่าการเทรด run trend spot เนี่ยผมจะแยกไฟล์ไว้ให้เลย แล้วก็จะมีฟังก์ชันของ copy trade ให้ด้วยนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ แล้วก็จะเป็นเขาเรียกว่าหัวใจสำคัญเนี่ยในการเอาตัวรอดนะครับในตลาดไม่ว่าตลาดมันจะปรับตัวขึ้น หรือว่าปรับตัวลงนะครับแล้วก็ในห้อง Discord เราก็จะมี community นะที่พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่อง position ด้วย ว่าทิศทางตลาดนะครับตอนนี้เป็นยังไงไม่ว่าจะเป็นห้องพูดคุยคริปโตตรงนี้นี่เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาคุยกันได้ นะครับเนี่ยก็จะมีการคุยอัปเดตกันว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะฮะมีการเปิด position ประมาณไหนนะครับมุมมองของตลาดเป็นประมาณไหนนะครับรวมถึงนะเดี๋ยวสิ้นเดือนเราจะมีการแจกเสื้อฮู้ดนะ ลองทุนให้กับเพื่อนๆด้วย 3 ตัวนะครับก็เข้ามาแจมกันแล้วกันผมคิดว่าตัว Discord ของเราก็จะเป็น community ที่ช่วยกันส่งเสริมนะครับเกี่ยวกับเรื่องการพูดคุยทางฝั่งคริปโตกันด้วยเนาะรวมไปถึงจะมีห้องนะที่เป็นห้องเปิดไมค์นี่ ห้องนี้นะเนี่ยผม เดี๋ยวผมออกก่อนเนี่ยจะเป็นห้องที่มีการเข้าไปพูดคุยสอบถามได้นะครับเกี่ยวกับเรื่องการวางแผนผมก็จะมีการเข้ามาไลฟ์ในนี้นะครับค่อนข้างเยอะเลยนะเพื่อนๆก็อย่าลืม มาแจมกันแล้วกันนะฮะเดี๋ยวผมกดออกก่อนนะครับวันนี้ก็มาฝากกันไว้ประมาณนี้นะครับคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับแล้วสู่การอัปเดตในวันนี้นะครับ Bitcoin ก็โดนเทขายลงมาค่อนข้างหนักเลยนะเป็นแท่งแดงๆนะครับที่ปิดภาพ day ไปตอนนี้ก็ยังตึงๆอยู่นะแถวประมาณ 27,000 นะครับถ้าหลุด 27,000 ลงไปเนี่ยที่เป็นโซนกล่องขาวของเราเนี่ยก็จะมีโอกาสลงไปแถวประมาณ 25,000 ได้ที่เป็นแนวรับที่ค่อนข้างแข็งเลยนะก่อนหน้านี้ก็มีการเบรกขึ้นมายืนได้นะครับซึ่งผมคิดว่าในฝั่ง wave เนี่ยตรงนั้นน่าจะเป็นขา A ได้แล้วก็น่าจะมีการ rebound ขึ้นมาเป็นขา B เพื่อลง C ต่อนะครับไปจบแถวประมาณ 23,000 นะครับก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตใน Discord ให้เพื่อนดูอีกทีนึงแต่เพื่อนเนี่ยควรจะต้องเทรดกันอย่างมีสตินะอย่าโลภนะครับแล้วก็จัดการเงินให้ดีนะครับถ้าใครที่ชอบคอนเทนต์ของเราฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่งคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ